You are here วะมันด่าเขาตอนนั้นน่ะ
แน่
<laughs>
มีแต่ผู้ชายเนาะไปพูด ผู้หญิงเนาะว่ะ
บ่มี
บ่มีเลยเนาะ
มีแต่ผู้ชาย ไปเลาะใส่มาเด้อนี่
บ่ว่าก็อยู่ย่างเลาะอยู่เทิง
อ๋อ
ขาเขาแดงหมดเลย
นี่ อันนี้มาแต่ของลิ้นใหม่มึงเบิ่ง
สามมิติสามมิติ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อของลิ้นใหม่มึงมึงมึงคนลิ้นมึงคนลิ้นเอาโซน่าจังหน่อยดิ
นั่นแหละก็หญ้าออก
เอ อบดอะไรก็ได้มั้งเนี่ยนี่ บดแล้ว เออ เออเสียบอยู่ฮอดแล้ว Kuala Lumpur ลงลงยนต์จะเทื่อวะสามเทื่อสี่เทื่อแล้ว ยังบ่แม่นแบบว่าลงมาแล้วเอ้ยสบายดีประเทศลาว มีทาง ยากมาก ดูสภาพ ตาย ตายแอกแหลก ตอนนี้
ที่ไหน
ฮอด
มาเลเซีย
มาเลเซียเอ้ยทุย
เฮ้ย
Kuala Lumpur ฮะเออ ถูกแล้วแหละ มาเลเซียกำลังย่างเดินธุดงค์
มาลาเรียมันเชื้อพยาธิมาลาเรีย
กำลังเดินธุดงค์นำคนบ้าสักสองสามคนเออ
ใครคนบ้า
นำนำคนบ้านำคนบ้าจักสองสามคนเซาะอันน่ะกินข้าวเปียก noodle
นี่บอลเราอยู่
โอ้มีข้าวเปียกอีดีสู
ไปเบิ่งบ่
เออบ่อยาก
ไปดอก
เอาแล้วมึงสิไปใส่นี่มึงคือบ่อ้อมไปพี่มึงสิไปหยังเบิ่งข้าวเปียก มึงเว้าแท้โอ้ย โอ้ย เอาเอาเสิร์ชเบิ่งเอาเอาเสิร์ชมึงมั่วเอา noodle double O เด้อ D L เสิร์ชแล้วมึงเอาพิมพ์อยู่นี่มันก็พิมพ์มันนะโอ้นี่นี่มันขึ้นนี่
นี่
นี่นี่นี่มันขึ้นให้นี่นะ E E คีเป็นนูเดียวแหละ
นี่นี่
เอาอีกตัวนึง O O S บ่ขึ้นมันต้องขึ้นแต่ สปอนดูที่คือเห็นขึ้นละ มันขึ้นนี่เดี๋ยวมันขึ้น มันบ่ขึ้นเนี่ยตรงนี้ สอบ มันจะขึ้นอยู่นี่
มีของอีกแล้วนี่มีของอีกแล้ว
บ่ นี่
อ่ะลูกโดซุปเปอร์
นี่อยู่ข้างๆนี่ไหม รถ
แอนมานี่มานี่
เดี๋ยวมึงเห็นฮันเนี่ยเห็นฮันแล้วมึงยัง search
ได้ได้ได้มันยังไง
มึงมึงอ่านข้อมูลละเอียดก่อน Noodles offer traveler ex uh, the experience of flavorful
เดี๋ยวนี้นะ
เอ้า
ปิ้งไก่ลูก ไม่ใช่ปิ้งไก่
ดูแต่ละอย่างที่เขา search ชิบหาย chicken ทอด
บาร์บีคิวบาร์บีคิวแน่
บาร์บีคิวมันใส่ตัวอี บาอา บา
เอ๊
บาบา
ดี
ดี
เอาแม่นผมมีตัวอ่านี่มาบ้าบ้า
กูเอาตัวอาไปใส่โอเค
นี่แหละ
ไป สัมผัสยากให้แห้งกัน
อย่างเงี้ย
บาร์บี้ ใส่มันใส่เบบี้เลย
ปิ้งไก่สักว่า
บ่ต้องใส่บาร์บีคิวใส่ chicken อ่า บึงความตั้งใจของหมูกู อ่าเรื่องใจมันบ่มีเนี่ยมันขึ้นมานี่ใส่มันบ่มี chicken fry บ่มีจะน้อยมันออกกันไก่ตีมวยมันเสียงไหน
ไปสอบเขายัง
โอ้มันมีอ้อมมัน
อยู่อาเฮียครับมึงอยู่ของนี่
อยู่อาเฮีย มันด่าเขาตอนนั้นนะ
แน่
ผู้ชายนะไปพูด ผู้หญิงนะวะ
ว้า
บ่มี
บ่มีเลยเนาะ
มีแต่ผู้ชาย ไปเลาะใส่มาเด้อนี่
เพราะว่าก็ยืนนั่งรออยู่
อ๋อ
ขาเขาแตกหมดเลย
นี่ อันนี้มาแต่
ไปมาที่นี่
อายตัว
บ่บ่มา จุดประจำการอยู่สวิต
เออสวิต มาจากสวิตเนาะ
จักหน่อยมี
มีหลายคนมีอ่ามีทางมาแต่ญี่ปุ่นสวิต Israel อเมริกา
จักหน่อยมื้อแลงมีอันนั้นน่ะท่านทูตบรูไนเพิ่นไปจบประสบการณ์
อ๋อสิไปพร้อมเฮาบ่
นั่นแถวนี้เต็มหมดนะจักมันหยังก็
โอ้ถือว่า ถือว่าเฮามีบุญที่มีท่านทูตไปนำ
ท่านชุดลาวบ่
ท่านทูตลาวอยู่บรูไน
ท่านทูตลาวอยู่บรูไน
บ่บ่บ่ท่านจังได๋มาทันยนต์บ่ทันลงมาบ่ทัน
จักหน่อยยนต์ลงมามันบ่
หกโมงแลง
น้องยังบ่ได้กวดเบิ่งว่ามันมีเที่ยวใดที่จะขึ้นไปนำเฮาหั้นนะ
หลายอยู่เลย
เบิ่งนั่งบ่สู
ขี่ยนต์หลายคนบางยนต์แล้ว
นั่งเบิ่งเนาะ
มาแต่สวิต
ไอ้เฮ็ดอันนั้นอยู่พุ่นหลายปีแล้ววะ
สามปีหกเดือน
สามปีหกเดือน
ไปที่ไหนไปเที่ยว ที่สถานทูต
มีมี
ไปไปไปสวิตหาให้เพิ่น
เฮสบีมูวี่ตัว
โอ้เขาแพงอยู่อ่ะ เออครับทางปัญญา อาจจะได้ เออ เออก็เจอกันเราเป็นน้องก็เจอเจอกันเลย แม่นบอก เราไปจบจะเป็นปีกายเลย ใหม่
<laughs> มึงสิเสื้อหายอย่างเดียวนี้นะฮะ
อ่านไปกินข้าวปุ้นไปอยู่นี่น่ะ
เออ
เอาดู
สามผมว่าสอง
นี่มันบอกว่ามึงเหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่นี่
เออ
ไอ้เหี้ย
นี่มาอายุเหี้ยมาบอกว่ามึงเหี้ย หาแต่เรื่องตาย
ว้าว ว้าว
โอ้ ฮะ
นี่ข้าวปุ้นนี่น่ะ
นี่เออของลิ้นใหม่ของลิ้นใหม่มึง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อของลิ้นใหม่ มึงมึงคนลิ้นมึงคนลิ้นเอาโซน่าจะหน่อยดิ
น่ะ
กับหญ้าออก
เออ
เห็นชัดเจน
ไปกินข้าวปุ้นกัน ไปเบิ่งวะหรือไปกิน
ไปกินข้าวปุ้นนี่นี่นี่
ไปไปไป
มามา
เอาไปกินข้าวปุ้นกัน เท่าไหรเท่าไหร นี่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 มันต้องเบิ่งอยู่พี่ ราคงราคา
มันมันมันคือหยังวะ
ใช้เงินอีหยังวะ
นูโดรปสริกนังจังปรัง
อาร์ เอ็ม เป็นเงินอีหยัง
เงินเข้า
รูปีวะ
อืม
กูบ่กินดอก อีหลีกูหายกับกินข้าวอิ่มนะ นี่อันนี้ถ้าที่กินคือน่ากินที่สุด มันจะมี อ่า ข้าว อันนี้มีมีไก่
เกี๊ยว
มีไก่ ก็มี
หมู
หมู มีหยังเคอรี่
ไก่กับเอ่อไข่พวกผสม
พวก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 อันน่ะอีหยัง
เนี่ยอันนี้อยากกินนะ
ที่
มีกุ้งมีหมู
เอ่อ
ถามมึงดู
นี่ก็เท่านี้เด้เงินเขาเขาเอาเงินดอลลาร์
งงอ่ะ ปรามดูดู
โอ้ ตายแล้วตายแล้ว ตายตายตาย
นี่กุ้งสองตัวนี่อยู่เท่าไหร่นี่มีสามตัวยันมีสองตัว
มันก็มีจานสองตัวจานสามตัวไหม
บ่แล้วต้องซ้ำกันนั่นแหละ
โอ้
ตัวกันหมดเลย
ตายแล้ว
คิดว่าบนที่ ข้าวปุ้น
ไปแต่เงินมากันไหมใครจะกินพุ่น แต่เงินจะร่วมพุ่น
เงินใส่เงินได้นี่นะเงินดอลลาร์ดิ
ใช้เงินเขา
อยู่เขาได้เฮ้ยสู้
คำบอกคือสิงคโปร์ได้สิงคโปร์ใช้ดอลลาร์
ฉันก็ฉันบุกินนี่นะก็ละ
ยังรอยังน้อยเข้ามากิน ດຽວສູສັ່ງຫຍັງສູແລກເງິນມາແລ້ວອ່ະ
เอา
ບໍ່ ເງິນໂດລາ ເຂົາເອົາ
บ่บ่แล้วเอาเงินดอลลาร์อยู่
ເຂົາເອົາບໍ່
ເອີ ເອົາ
ເອົາ
ເອົາອ່ະ
ເອີ ຖາມເຂົາ ລະເອົາ
ถ้วยละถ้วยละแปด
ແລ້ວເຂົາທອນເງິນເປັນເງິນຫຍັງ
ก็ทอนโดลาร์
ໂດລານະ
มีมีเท่าใดก็จ่ายเขาก็ทอนโดลาร์
ເອີ ກູວ່າກິນຖ້ວຍແປດເຊັກ ເອີຍແປດໂດລາ ແລ້ວກູຕ້ອງຈ່າຍໄປຮ້ອຍ
ເອີ
ເອີ ແจ๋ວເລີຍມຶງ ແจ๋ວ ດຽວສັ່ງກໍສັ່ງ
ยังอยู่
ຜູ້ໃດມີໃບນ້ອຍໂດລາ ດຽວຈະເອົາເງິນກີບໃຫ້ດອກ
มีบ่ฮอด
หกโมงตอนค่ำว่ะ
ເອີ
ห้าดอลลาร์
ໝົກອຸ່ນ ເລີຍ
สองสามดอลลาร์
ຫົກໂມງຄ່ຳຫຍັງຫົກໂມງເຊົ້າພຸ້ນນະ
นี่ถามอุ่นเดี๋ยวนี้มันอาจจะมีอยู่ใบน้อย
ຫົກ ສອງ ອຸ່ນ ຫາ ຫາແປດມາ
ດຽວດຽວສົມໜ້າຖ້າກິນຫຍັງເກາະ
ເບຍ
ເອີ ດຽວມຶງຖ້າກິນຫຍັງເກາະ
ເອີ
ຖ້າກິນຫຍັງ ກິນ
ຕາຍຈິງ
ກິນເບຍ
ດີເຂົາເລີຍໄປ
ດຽວເອົາເອົາລາຄາຊັດເຈນດິ ຈອເທົ່າໃດເກາະ
ຕໍ່ແສນແສນ
ຈອເທົ່າໃດເກາະ
จอละแสนกีบ
ຈອລະ ນີ້ເດີ້ເບຍຈອກລະແສນ
thirty-one
thirty four
โอ้โหเงินยังเดียว
ເອີ
ເອີເອີເອີ
เออ
ໂອເຄ thirty four ເອົາໄປແລ້ວວະໄປຈອກໜຶ່ງອັນນີ້ຂອງໃຜນີ້
ໃຊ່ນະເອົາ ແມ່ເອົາ ກໍແม่ເອົາແມ່ເອົາที่ไปอันนี้กินของแบบเสียนนะ
ອ່ະ ຂອງ
เอาไหม
ໂອເຄໂອເຄ ຈອກເທົ່າໃດເກາະຈັບໃຫ້ດູສິບໂດລາແມ່ນບໍ່ thirty four thirty four so thank you ກິນເບຍຈອກລະແສນເອົາທິດເບົາອ່ະ
ວ່າໄອ້ໃສ່ອັນເສຍນັ້ນແມ່ນເຮົາເອົາເງິນໂດລາຈ່າຍກໍໄດ້ບໍ່
ຈະນ້ອງມີເທົ່າໃດ
ສິບໂດລານີ້ນະ
ສິບໂດລາມັນບໍ່ຮອດຫັ້ນນະ
ອ່າ
ເສັ້ນແຕ່ຊາວແປດຖ້າເອົານ້ຳພ້ອມຈັ່ງສິບໂດລາ
ມັນແປດໂດລາບໍ່
ອ່າ ຖ້າເອົານ້ຳພ້ອມເທົ່າໃດວະ ເມື່ອກີ້ ອ່າເທົ່າໃດວະກູຈື່ເວີຍສາມສິບອ່າສາມສາມສາມສິບແປດສາມສິບເຈັດຈຸດແປດສິບຖ້າເອົານ້ຳພ້ອມ ຖ້າບໍ່ເອົານ້ຳພ້ອມບໍ່ຮອດ ປະມານຊາວແປດ
ຊາວແປດໂດລາ
ເອີ ຊາວແປດ ຊາວແປດ ອັນນ່າເງິນເຂົາ
ເງິນເຂົາມັນຖືກ
ໄປໄໝ ອ້າຍໃຫ້ກິນມາເມື່ອກີ້ນີ້ແຊບຢູ່
ແປດແປດໂດລາເນາະ
ເອີໄປເບິ່ງເບິ່ງເອົາອັນນ່າ noodle soup ມີຫຼາຍອັນຢູ່ໄປເລືອກເອົາຕົວນີ້ຊາວແປດ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
ຊິມາບໍ່ນີ້
I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free.
ມາບໍ່
I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
ໂອ້ ໄດ້ໄດ້ໄດ້
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
ປົດເລີຍກໍໄດ້ມັ້ງແມ່ນນີ້ ເອີແຊບຢູ່ກິນກິນລົງກັນຄ່ອຍອັນ
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
ອໍພີ່
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
ເກັບຈອກເກັບແກ້ວເລີຍ ລວມວະຕັດໄດ້ບໍ່?